เอา ไปเบิ้งน้ำกันบาดนี้พี่น้อง ครับกำลังตั้งเครื่องครับโอ้ เอามา หลายผู้หลายคนอยู่ครับ ครับ สดๆเลยครับนี่ครับ แดดก็ดีครับครับ เป็นจะมีป่าบ่เนาะ ครับ เบิ้ง ตั้งเครื่องมาท่านใดอยู่ เป็นไงเนาะ สวัสดีครับ
มันแดงเอาซ้ำนี่ละ ซ้ำนี่ก้อนไหนน้ำมันถึงแม่ก้อน
โอ้คุณครับน้อง
มีบ่เปิดเบิ่งอะแบง
ครับตั้งเครื่องมาท่านใดอยู่ครับพี่น้องครับ
โอ้
ครับ
ย อันนี้ก็ทายทายอยู่หั่นแหละ
โอ้ยหิวไปแล้วมั้ง
น้ำมันมามีบ่โอ้ ตัวกันแล้ว น้ำมันบ่มีตั้งเครื่องแล้ว ครับ เอา แล้วเบิ่งปลาก็คืออยู่พี่น้องคืออยู่
เอาเข้าไป โอ้กูว่าแล้วกูไปซื้อน้ำมันว่าเต็มถังอยู่สั่น
นี่นี่นี่มาดูเรา
อืม
กันนี่
อยู่ใส่
น้ำมัน
เอาอยู่เคียง
โอ้ปลามีอยู่ปลามีอยู่
โอ้ยหยังวะ
ครับมึงครับเอา
หลอกกันนี่ว่ะ
ล่อน้ำมันบาทนี่ครับพี่น้องครับอ่า ก่อนสิเบิ่งกันเงี้ยๆเฮา ถาน้ำมันครับ เอาล่อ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 
กำนันเดียวเรียนสินไว้
เอา เอาบาทพี่น้อง เครื่องกับตั้งเรียบร้อยครับ น้ำไหลจากจากว่าบาทนี่ เอา น้ำไหลจากจากครับ น่าจะบ่โดนบ่โดนพี่น้องบ่โดนบ่โดนแนวนี่ น้ำบ่ไหลครับ อ่า ไปเบิ่งปลาครับไปเบิ่งปลาอยู่ในหนอง นี่ บ่อนบ่ ไปตาได้จี้บ่ครับ
เกือบผมไม่ใช้ละบาทนี่
บรรยากาศนะครับเนาะ ทงไฮทงหน้า
นี่ว่าไปทานนะ เอา
ช่วงที่รอนะครับเนาะ
อ้อมด้วยนี่ไปกัน เออ ลงไปหาตา
ช่วงที่รอ ว่า น้ำบกเนาะ ปลาไหลเพราะวัน ครับ ครับ ช่วงรอครับพี่น้องเอา ถ้าเบิ่งบรรยากาศตอนเก็บบัตรเลยครับเอา ตามไปตอนเก็บเลยครับเนาะ ครับ ป่านแล้วป่านแล้ว บ้านแล้วครับ แผนกขุดกับขุดครับ แผนกนั่งจอบกับนั่งจอบครับ นี่ครับแผนกนั่งจอบปลาครับ โดยทีมงานเสเราครับ นั่งจอบปลาครับ
หอยไหล
เก็บออกหอยน้ำบ้าบ้าน
หอยไหลเนี่ยมักเลย
เก็บออกหอยน้ำ
หอยไหล
ตีนแล้วสิมุนตีนมุนปุ้ย
ครับ ครับอ่า ใกล้ได้กินแล้วครับใกล้แล้วบกบกแล้วบกแล้วใกล้บกแล้วครับ ครับแต่ว่าบักหอยหลายครับครับนี่ โอ้ย บักหอยบักหอยหอยเชอรี่ป่ะนี่
แม่น ต้องกินดีอยู่
หอยเชอรี่หลายครับ
เจ้าไม่ใช่ว่านะ
เซียนบาทบอกว่า กินหอยครับเซียนบาทมักหอย ครับนี่แหละครับบรรยากาศบ้านๆนะครับพี่น้องครับ ครับมือนี้จ่าสายฟ้ากับผ้าพระเบิงบรรยากาศบ้านๆทั้งที่แหละครับ สาปลา
ปลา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 เขาห้อยจีนมั้ง
ครับสาปลา
กินคิว
กลางเดือนกุมภานะครับเนาะ
ห้อยจีนออกมาน่ะ
ครับมือนี้กันนี้ตลาดห้วยตลาดงัวครับ มาเบิงบรรยากาศสะหากินปลาครับมือนี้ พลาดเลยบ่ได้ไป
กลางคู่อะไรเห็นบ่
นี่ครับ
ฟัง
คน บรรยากาศกลางท้องไห้ท้องหน้าเมืองจตุนะครับเนาะบ้านหนองผือนะครับเนาะอำเภอจตุรพัฒน์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ
ลูกสาวไปนั่งกันหอย ผมพี่อ่ะ ผมพี่แบนตายก็ว่าคอนตัว
อ่า นะครับมาเจอ ทีมงานเก่าๆนะครับเนาะ
ปีไหน
สหายแก็บนะครับเนาะ
อ่อนหลาย หลาย
หลายหนึ่ง
ตายบ่
เออ
เออเพิ่นพากินปลากับกินข้าวกินกับปิ้งไก่ปิ้งหยังไปก่อน เรือไหลบ่นี่ที่บก
เดี๋ยว
เข้าเดียวเนาะ
แม่น
ครับ
หัวเข้าได้อยู่บ่
ปลาบอดมีมีปลาอยู่นะครับเด้อ
บ่บอก
แต่สิเป็นตัวใหญ่บ่
หอยไหลหลีวะมุน
นี่แล้ว
เห็นปลาตัวใหญ่บ่นี่
โอ้บอกหอยไหลครับพี่ มีถุงเข่า
อืม แต่บักหอยบักหอยหลายคักเพิ่นว่า
ตลกที่ว่าไหนกลางวะ มันออกกลางวะ
ครับ
แบ่งลงไปเยอะมันอยู่กลาง
เป็นตะบกวะ
ฮะ
เป็นตะบกวะ
ตอนต้นบอกหอยใช่ไหมโอ้
อ๋อ รอรุ่นรอรุ่นครับพี่น้องรอรุ่น
หลายวัน
ครับมาต่อบาดนี้ ครับเริ่มเจ็บแล้วนะครับเนาะครับปลาพอได้กินอยู่ครับปลา ดุกน้อยปลาคอน้อยงามๆ หลายโตอยู่ครับเห็นงามๆแต่บักหอยหลายแห้งครับบักหอย
โอ้ยตัวสื่อมาปล่อยบางเท่าเนี่ย
โอ้ ครับได้แล้วนะครับได้ต้มแล้วได้ต้มแล้ว
นั่นใส่ถังน้ำหมอแกนนั่นน่ะ
เออ เจ้าของ น้องเพิ่น
ใช่เหรอออกแล้วบ่
พอแล้วพอแล้วอันนี้ฟ้าแล้ว
เหยียบเบื้องนี่เต็มเลยเนี่ยอยู่ใต้ตีนเต็มเลยเนี่ย
ครับ
กับผลงานเพลงใส่หนีใส่สินในรอบนี้ค่ะ
นี่ครับ บรรยากาศ การเจ็บปลานะครับน้ำบัวครับ สูงอยู่มาถึง ชั่วโมงครับ ก็ได้เก็บละ ครับ รู้สึกว่าสิได้ปลาคอตัวหนึ่งแล้ว คอใหญ่ ครับเบิ่งครับพี่น้อง
บาดหมันตัวน้อยๆเว้ยบักฮาเนี่ย
ครับ เอา
เก็บหอยไปฝากเมียเด้อ
หัว
ใส่ละเนี่ยที่ใส่
สุดอยู่บ่มี
นี่นี่
เดี๋ยวพัดพา
เบิดทั้งสิเว้า
อันนั้นไหม แย่ง
พอหูข่าวทั้งบ้านโทร มา กำลังนั่งแต่งหน้า จนว่าสอเขียน
เด็กน้อยมักหลายนะครับเนาะเป็นหน่อยจับปลา
ผู้บ่าวเฮา
อ๋อ
เอาเสือให้หนุ่มยืมไหมเด้อ
สิเอาเมีย เหมือนมือ
โอ้นี่นี่นี่ปลาคอใหญ่
อยู่บ่
โอ้
คือคำเขา
โอ้
มา ได้ฟังชัดเจน
เอาไปเที่ยวเที่ยวมาดิ
แบงแบง
โอ้ย
ได้ว่าตัวหัน
ณเดชน์หมอลำ หงายปั๊ม
นั่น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 
บ่เป็น
เนี่ย
โอ้บรรยากาศบ้านๆม่วนนะครับพี่น้องแบบนี้ครับ
ส่องกระจก
เอ่อ หาปลาบรรยากาศบ้านๆเฮา
ตา
ครับ
ที่ไหล
ที่ ครับ
ออกมา
หาอยากหากินนะครับเนาะ
ความแสดง
พี่โรดว่ากินเอียนแหม
นั่งห้องให้
เลี้ยงไง
ลี่อยู่ใต้เวที
ผู้ใดแท่งเป็นเรียน
ไอ้มาเฮ็ดจังสี
แป้งนี่
บ่สมน้องนี่ฮักแท้ พอได้รู้ข่าวปวดร้าว
มีพอได้กินอยู่ครับ
อย่างแห้ง สิลำสอดแจ้ง ให้เพิ่นบ่นอน
บักลาวัดดีๆเด้
ผู้สาวหมอลำ มันก็พอสำนี
บรรยากาศก็ดีครับโอ้เครื่องเสียง รถหัวหน้าเพิ่นครับ
จริงนั่นแท้
ครับ
เขา
เบิ่งแผนกกองเชียร์ครับพูดนะพี่น้องบรรยากาศบ้านๆเฮาอีหลีครับ
บ่อยาก ขึ้นทั้งรถ
ครับ
นั่งกอดกระเป๋า
นี่เขาจะเงินว่ามากินข้าวปลาเนาะครับเนาะมากินข้าวปลากลางเดือน
เศร้า
อ่ากุมภานะครับเนาะ แต่ว่าแถวทางบนท้องบ้านผมนี่สาปลานี่มีหน้าเมษาเนาะครับเนาะ บางแต่บางหม่องเขาก็ ใส่ตั้งแต่มกราผมก็มีเนาะครับนะเกี่ยวเขาออกแล้วแล้วเขาจะเอานำเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเพลงประจำชีวิตนะคะ
อ๋อ นี่ครับ
นั่งห้องให้ นี่
ปลาคอตัวงามหลายอยู่ครับ
อยู่ เวที
โอ้
ไอ้มา
รุ่นโล่มาแล้วครับรุ่นโล่มาแล้ว
บ่สมน้อง
เอาใส่ถังดำเนี่ย
พอได้รู้ข่า ปวดร้าวหัวใจอย่างแห
ครับ เสียนชิวโห
สิลำโสดแจ
แกนข้างหลังแกน
ให้เพิ่น
เอา
บ่นอ
ทิม
ผู้สาวมอ
บรรยากาศครับ
ก็พอสำนี
บรรยากาศกลางทุ่งหนองผืออำเภอเมืองจตุรพัฒน์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ
บ่อยาก
ครับโอ้ได้อีกแล้วบ่ขึ้นเน็กข้อใส่ครับเถอะ
นั่งสดเหล่าขาว จำใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราว ก็สม
น้องน้อยๆห้องล้นเจ็ดคนว่ามีหอดหมองสียาง
อุ้ยพอเลยพอเลย โอเคพี่พี่
โอ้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 
ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะ
โอ้ปลาใหญ่หลายอยู่ด้วยครับ
ครบสองโลไปน่ะ ฮะ ทำปล่อยไปคิวเฮา จะขายนะเฮาซื้อเสาตลาด
บรรยากาศบ้านๆนะครับ
เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวบอ คนที่ลืม
มันก็จะ
บ่จริง ที่สาวให้เว้า น้ำใจช่างเปลี่ยนหมด บ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนมา สัญญาฟังบนฤดูดอกโคนบาน
ค่อยๆย่างให้ด้วยย่างแง่
ครับ บรรยากาศก็ดีครับผู้ไทยก็นั่งตากแดดไทยคักๆกันนะครับเมื่อนี้ น้องเอ้ย
สัญญา บ่นึกว่า แปรผัน สู่แสวสวรรค์เห็นลำน้ำมูล ฮักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใส แต่น้ำใจฮักคน
ได้บรรยากาศครับพี่น้องเอ้ย
เอาหำเอาหำ
อืม เอา
งมหางมหาอะไรแกงมหา
ครับเอาไปจะเบิ้ง อีกสักพักจะมา
ถังเราเที่ยว
ให้เบิ้งไหมนะครับเนาะ ครับเอามา โอ้ ปลาคอใหญ่หลายตัวเลยนะครับพี่น้องครับ พ่อว่าว่า <laughs> น้ำที่ตัวเบาเอียงหน่อยครับ โอ้ โอ้ได้แล้วเล็กหน่อยเล็กหน่อยโอ้ <laughs> เล็กหน่อยได้ปลาคอใหญ่ดีวะนะได้อีกแล้วครับ ครับ พอได้กินอยู่ครับพี่น้องครับน้องน้อยๆบ้านที่ผมมีปลาปลาหลายอยู่ คุ้มอยู่
โอ้ยมักสาวเฮาบ่ได้เจ้าคงอกแตกตาย
คุ้มอยู่ครับคุ้มอยู่ ครับ
เจ้าหน้าที่กุสุมาลองเพลงมักเบาหลุดนอกไปฟัง
ครับ เอา สำหรับ คลิปมือนี้นะครับเนาะ
โอ้ อ่อนเด้
สาปลากลางทุ่งหนองผือกะ ขอจบคลิป
มันดาได้พบมาสาวเท่า
ไว้เพียงที่แค่นี้นะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปจ่าสายฟ้าแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์
อา เจ้าสี่สิบปลายไว้แค่ งามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดง
และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับเนาะ
ยามน้องยิ้มเสน่ห์แห่งใจ
มือนี้จ่าสายฟ้าก็ได้หนี้ จากตลาดงัวตลาดควายครับ
สาวสำนีสี่สิบปีน้องยัง
มา หาปลาครับมาสาปลาอยู่บ้านน้องชายนะครับเนาะจังไงกะ
มาได้พบ ก็เป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงงามโซภาสาวใด
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อสำหรับมือนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ลาอาย